สวัสดีครับผมน้องเดียร์ โด่งเมืองคอนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณหนึ่งเดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชอดุมายิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ที่เดิมเลยใช่ไหมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับ ก็บอลธนีแล้วก็อรจุนเล็กครับ
เพื่อนเพื่อนๆในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องเจอสิทธิศักดิ์เจอมาสองครั้งแล้วเป็นไงทั้งสองครั้ง
ครับ ครับ ก็ชนะมาทั้งสองครั้งครับ
ทั้งสองครั้งเลย ชนะแบบไหนเบียดกันหรือขาดเลย
ครับครับ
ขาดทั้งสองครั้งเลยวันนี้ไฟต์ที่สาม
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ครับย้ำใจครับ
ตอนนั้นที่ต่อยกันเนื่นเวทเท่าไหร่ประมาณ
ร้อยสามสิบห้าครับประมาณ
อืมวันนี้เลยร้อยสามหกเนาะแล้วล่าสุดต่อยไว้กับใคร
ครับ ต่อยที่นี่ไว้กับใจเพชรครับ
แพ้บ้างวันนั้น
ติ๊กเปครับ
พอพลิกแพ้ไปเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสามสามห้าสามหกประมาณ
อืมวันนี้ร้อยสามหกเมื่อเช้ามาเป็นไงแล้วลดเท่าไหร่
เกินประมาณสองปอนด์ครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟต์นี้
ครับ อ๋อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณสามสิบหกครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ